ฝ่ายคู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการนำม้าที่งอสามไปรุกครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยฉอสี่ขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่สามเกาะกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดลงมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกกองครับที่ฉอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไป จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินแลกรุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินแลกม้าคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดขึ้นไปกิน สถานการณ์ตอนนี้นะครับเป็นม้าของท่านอาจารย์นกกระจิบสู้กับเม็ดบวกกับเบี้ยนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบจะได้เปรียบสักหมากนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปผูก อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยลงไปจะขึ้นมาที่ตาฉอห้าครับมาเกาะกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาผูกเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาเกาะกินเบี้ย จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเรือมาแลกครับ อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ยรุก เป็นเทคนิคการกินแยกร่างนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปกิน เรือที่ขอหนึ่งของคู่ต่อสู้จะขาด ในเกมฝ่ายคู่ต่อสู้ ตัดสินใจใช้เรือกินม้าครับผม เพราะถ้าหากถอยขุน หลบลงมานะครับเรือจะเสียฟรีนะครับผมเป็นแต้มบังคับนะครับต้องใช้เรือกินม้า อาจารย์นกกระจิบกินเรือคู่ต่อสู้ที่ขอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เรือกินเรือของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบกินหงายรุก คู่ต่อสู้ใช้ขุนกิน ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้หมากขาวเหลือเวลาสองนาทีนะครับส่วนอาจารย์นกกระจิบหมากแดงซึ่งได้เปรียบแต่เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับผม เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบจะชนะคู่ต่อสู้ได้ทันเวลาหรือไม่ หรือว่าคู่ต่อสู้จะชนะเวลาท่านอาจารย์นกกระจิบไปได้นะครับ มาลุ้นเชียร์กันต่อนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป จอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยกินเบี้ยที่จอหกหงาย อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินเบี้ยที่คอสี่ คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมาที่กอหนึ่ง คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมาที่ชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยยอห้าขึ้นมา คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาชอสาม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยยอสี่ขึ้นมา คู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบลากเรือไปที่ชอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายมาที่ชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งอสาม คู่ต่อสู้ดึงเบี้ยหงายที่จอหกมาที่ชอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยกอหกมากอห้า คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปจอสาม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมากอสี่ คู่ต่อสู้นำเม็ดไปที่ชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอแปด คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ชอสอง อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงมาที่จอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปที่ยอสาม อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปผูก คู่ต่อสู้นำเม็ดไปที่ชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นจอสาม คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ชอหก อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายที่ชอหกมาที่ยอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินขุนจอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่ขอสี่ คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาชอสาม อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายมาที่คอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่ชอหก ในบันทึกเกมจบลงถึงตรงนี้นะครับ เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับที่เป็นฝ่ายหมดเวลาก่อนนะครับเป็นฝ่ายแพ้เวลาให้กับคู่ต่อสู้หมากขาวไปนะครับผม แม้ว่าท่านอาจารย์นกกระจิบจะได้เปรียบสักหมากมีเรือนะครับ แต่เวลาใน Play OK จะไม่มีทดเวลานะครับผม จะลดลงอย่างเดียวนะครับจนเหลือศูนย์ อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไล่ให้ชนะได้ทันเวลานะครับ เกมนี้ผมคิดว่าอาจจะเฉือนชนะเวลาแบบ คู่ต่อสู้เหลือเวลาประมาณ ยี่สิบ วินะครับส่วนอาจารย์นกกระจิบก็จะเหลือศูนย์นะครับผม ดังนั้นพี่น้องทุกท่านศึกษาไว้นะครับถ้าหากท่านไปเล่นในกระดานจริงในการแข่งขันนะครับซึ่งมีเวลาเข้ามาจับนะครับ ถ้าหากหมากของท่านเป็นเหมือนหมากสีขาวนะครับซึ่งมีสักหมากที่น้อยกว่า ท่านอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับให้สู้เพื่อ สามารถที่จะเสมอได้หรือชนะเวลาได้นะครับผม ส่วนมากท่านอาจารย์นกกระจิบเข้าไปเล่นทางเว็บไซต์ Play OK จะเป็นเกมเร็วสามนาทีห้านาทีนะครับผม เดินไวสู้กันนะครับผมพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปก็ศึกษาไว้เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับถ้าจังหวะไหนดีนะครับก็จดจำแต้มหมากไป อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอหนึ่งบุกขึ้นมาที่ยอหก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยขึ้นไปขอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำม้ากินรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอสอง คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำขุนกินม้า คู่ต่อสู้นำเรือกินเบี้ยที่ขอสาม อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปขอสอง อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปที่กอหนึ่งครับจับกินเบี้ย จังหวะนี้คู่ต่อสู้บุกอาจารย์นกกระจิบด้วยการปักเม็ดขึ้นไปครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้โชว์แต้มเด็ดครับใช้เรือกินม้ารุก อาจารย์นกกระจิบใช้ขุนกิน คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบถอยเรือไปจับกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้วางแต้มหลอกนะครับนำเรือมาที่ตาขอแปด ถ้าอาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินม้าคู่ต่อสู้จะนำเรือไปรุกคาดแล้วกินเรือนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ขุนกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปผูกม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้ใช้ม้านะครับลอยรุกคาด บังคับอาจารย์นกกระจิบใช้ม้าถอยไปกิน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินเรือของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาคอห้า คู่ต่อสู้นำเรือมากดกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินเบี้ยคู่ต่อสู้ที่กอหก คู่ต่อสู้กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยที่งอหกกินเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนขึ้นไปงอหก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอสามจะมารุกคาดกินโคนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนปักขึ้นไปนะครับยอมเสียโคนตัวนี้เลยนะครับผม อาจเพราะว่าเวลาบีบด้วยนะครับผมเนื่องจากทั้งสองท่านเล่นในเกมเร็วห้านาทีนะครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคน คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอสอง คู่ต่อสู้ ใช้เบี้ยกินแลกเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้เดินเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่งอสอง คู่ต่อสู้รุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่จอหนึ่ง ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาชอสอง เนื่องจากเวลาเหลือน้อยทั้งคู่นะครับในจังหวะนี้คู่ต่อสู้จึงนำเรือรุกแรกนะครับ อาจารย์นกกระจิบกินแรก คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้นำขุนไปผูก อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่ตาจอสอง คู่ต่อสู้นำคนขึ้นงอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเบี้ย คู่ต่อสู้นำโคนรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่ชอสาม พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่ง ซึ่งเป็นเรือที่อาจารย์นกกระจิบได้คิดค้นขึ้นนะครับถ้าหากคู่ต่อสู้กินตัดเบี้ยเบี้ยตัวนี้กินขึ้นมาเรือก็จะได้คลองนะครับแล้วเป็นเรือหนุนให้โคนนะครับเตรียมขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกปูเบี้ยริมครับผมเป็นเบี้ยคู่ริมนะครับ ต้องการจะส่งเบี้ยไปโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้เบี้ยในกินออกนอก เพื่อถามคู่ต่อสู้ว่าจะใช้อะไรกิน ถ้าหากใช้โคนกินอาจารย์นกกระจิบจะนำเม็ดขึ้นมาไล่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบี้ยนะครับขึ้นไปกิน เพื่อต้องการส่งเบี้ยไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบจึงยันเบี้ยไว้เบี้ยชอสี่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยเปิดคลองเรืออาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินตอบ คู่ต่อสู้นำเรือที่ยอแปดนะครับมาคอแปด ผูกโคนตนเองไว้แล้วก็กดโคนอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงถาวรครับ ทำให้พื้นที่ของคู่ต่อสู้เริ่มอึดอัดเดินลำบากนะครับโคนขึ้นไม่ได้ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงแก้เกมด้วยการถอยเม็ดมาแลกกับเบี้ยสูง อาจารย์นกกระจิบไหลเม็ดนะครับขึ้นมาผูก เป็นทางเม็ดโพรงกระรอกเลยนะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนหลบมาที่ชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือกอมาขอแปดผูกเบี้ยจุดอ่อนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจี้เบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบทำท่าจะซ้อนเรือครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาผูกเบี้ย เมื่ออาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าม้าของคู่ต่อสู้มาอยู่ด้านข้างนะครับจึงตัดสินใจโจมตีคู่ต่อสู้ทันทีด้วยการกินตัดเม็ดหงายไล่ม้าไล่โคนฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดปักขึ้นมาไล่โคนครับคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปบุก อาจารย์นกกระจิบไหลโคนขึ้นมาแลก ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ต้องการเสียจังหวะนะครับตัดสินใจกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน โจมตีเบี้ยคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าอีกตัวขึ้นมา เกาะกินเบี้ยคู่ต่อสู้ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกม้าของคู่ต่อสู้ครับฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปซ้อนโจมตีเบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้ามาผูก อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสใช้ม้ากินเบี้ยฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้เริ่มรู้สถานการณ์ว่าเริ่มตกเป็นรองนะครับ ต้องการที่จะหาเสมอนำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปป้องกัน คู่ต่อสู้นำเรือไปที่ยอสาม อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ชอสอง คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อน อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ชอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอหก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบต้องการนำเรือนะครับมาบุกคู่ต่อสู้จึงส่งเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยเข่าลอย ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยงอห้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินตอบขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเล่นแต้มโคนเข่าลอยครับผม ยอมให้อาจารย์นกกระจิบกินฟรีนะครับเพื่อต้องการนำเรือไปรุกนะครับผม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้ากินโคน คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำขุนไปไล่กินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยม้าลงมาที่ฉอสาม คู่ต่อสู้นำเรือลำล่างนะครับไปรุก บังคับอาจารย์นกกระจิบต้องนำขุนขึ้นมาคู่ต่อสู้นำเรือกดกินม้า อาจารย์นกกระจิบขยับขุนหลบต้องยอมเสียม้านะครับ คู่ต่อสู้นำเรือที่ฉอสองนะครับขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยที่คอสี่กินเบี้ยขอห้าของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับไปกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ฉอหนึ่ง เตรียมไปบุกโจมตีขุนคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือที่กอสามมารุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่งอสี่ คู่ต่อสู้หงายเบี้ยไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงไปที่ขอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือจอมาชอสามครับโจมตีเบี้ยจะกินรุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นชอห้า อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้กินเบี้ยรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมาที่ขอสี่ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปที่ขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจอแปด คู่ต่อสู้นำม้าไปไล่เรือแล้วก็คร่อมโคนนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ถ้าหากคู่ต่อสู้หลบขุนมาตานี้อาจารย์นกกระจิบจะนำเรือมารุกถ้าเรือปิดถูกกินรุกถ้าเรือปิดถูกกินรุกจนนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนไปที่ตายอสี่ อาจารย์นกกระจิบรุก ถ้าคู่ต่อสู้หลบมาตานี้นะครับเรือจะเสียฟรีบังคับขุนคู่ต่อสู้ต้องลงไปชอสาม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมา รุกคาดเพื่อกินเรือคู่ต่อสู้ฟรีนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ขอยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผมเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งคู่เวลาใกล้จะหมดนะครับเหลือเวลาฝ่ายละยี่สิบวินาทีนะครับผม สรุปผลการแข่งขันนะครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ผู้มีเรตติ้ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ไปได้นะครับผม ถือว่าคู่ต่อสู้ของท่านอาจารย์นกกระจิบท่านนี้นะครับมีฝีไม้ลายมือสุดยอดนะครับผมที่ต่อกรกับอาจารย์นกกระจิบได้อย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม